สำหรับนะคะตัวเลขนะที่จะช่วยให้คุณเนี่ยนะคะโดดเด่นในด้านของเรียกว่ามีอำนาจมีบารมี ดูมีออร่ามีสง่าราศีนะคะมีอำนาจในตัวเองมีแสงในตัวเองนะคะ ตัวเลขนั้นนะคะดาวดวงนั้นก็คือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะคะดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะคะอย่างที่หลายคนก็อาจจะพอรู้กันบ้างดาวอาทิตย์ก็คือดวงอาทิตย์นะคะนะตามวิชาโหราศาสตร์ไทยแล้วค่ะ ดาวอาทิตย์ดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะก็คือเป็นดาวที่ให้แสงสว่างให้คุณกับชะตาชีวิตมนุษย์มากๆเลยเนาะพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าในทุกๆเช้ามีแสงสว่างในตัวเองและยังให้แสงแก่โลกใบนี้ใช่ไหมนะคะดังนั้นค่ะใครที่อยากที่จะโดดเด่นมีออร่ามีแสงในตัวเอง อยากมีแสงนะคะนะอยากมีชื่อเสียงนะคะคุณจะต้องมีดาวอาทิตย์เลขหนึ่งในเบอร์โทรศัพท์นะคะสังเกตไหม สมมุติว่าอะไรนะยกตัวอย่างดาราศิลปินนักร้องนะคะเวลาที่ถ่ายทำนะแสงไฟต้องมีไฟนี่คือเพียบเลยนะไฟเน้นไฟเยอะๆเลยคือกำลังจะบอกว่านั่นแหละค่ะคนเราเนี่ยมันต้องมีแสงต้องใช้แสงนะคะและแสงเนี่ยนะความโดดเด่นเนี่ยนำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทองนะคะชื่อเสียงเงินทองก็จะตามมาเมื่อเรา มีชื่อเสียงมีความโดดเด่นนะคะดังนั้นค่ะดาวอาทิตย์นะคะเป็นรากของชีวิตสำคัญมากๆเลยนะคะจริงๆอ่ะ ไม่ว่าจะสายงานไหนนะคะก็สามารถที่จะมีดาวอาทิตย์ได้ถ้าคุณอยากโดดเด่นในสายงานนั้นๆบางคนอาจจะบอกว่าดาวอาทิตย์เหมาะกับแค่สายงานราชการเท่านั้น ดาวอาทิตย์ค่ะก็คือเป็นดาวราชการด้วยนั่นแหละถูกต้องแล้วไม่ได้ผิดนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าคุณจะเป็นดารานักแสดงคุณขายของออนไลน์ใช่ไหมคุณทำธุรกิจนะคะคุณไม่ต้องการความโดดเด่นเหรอไม่อยากมีชื่อเสียงเหรอคะคุณก็ต้องอยากที่จะต้องมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นในแวดวงการงานสายงานของคุณใช่ไหมนะคะเพราะว่าชื่อเสียงอย่างที่บอกนำมาซึ่งเงินทองซึ่งมันมาแบบง่ายๆอ่ะเวลาที่คุณเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วนะคะเรียกว่าสร้างตัวตนหรือว่าคือ คนรู้จักคุณแล้วอะค่ะมันก็มีความน่าเชื่อถืออะใช่ไหมคนก็จะเข้ามาอุดหนุนสนับสนุนคุณแบบง่ายๆดาวอาทิตย์สำคัญมากนะคะจริงๆเป็นตัวเลขที่ควรมีแนะนำให้มีนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในพื้นดวงชะตา ของคนเรานั้นนะคะบางคนดาวอาทิตย์ไม่ดีในพื้นดวงนะคะดาวอาทิตย์อับแสงอับโชคเพราะโดนราหูอมนะคะอันนี้กำลังพูดถึงในพื้นดวงชะตานะคะก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ดาวอาทิตย์ซึ่งหมายความว่ายังไงคะการที่เราจัดวางเบอร์โทรศัพท์ค่ะถ้าเราได้จัดวางตามพื้นดวงส่วนบุคคลแล้วคัดเลขดีเลขเสียแล้วดีที่สุดนะคะ